สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพูดจาภาษาโซเชียลนะครับ พบกับเปิ้ลอุดรในช่องเปิ้ลอุดร Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนนะครับ มาบอกกล่าวกันนะครับ วิธีอัปโหลดรูปและวิดีโอใน Facebook ยังไงให้คมชัด ให้คมชัดและความละเอียดสูงนะครับ ดูแล้วภาพมันชัด ดูแล้วภาพมันไม่เบลอนะครับ ไปเลยครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเข้า Facebook ของเรานะครับ เข้าไปเลยนะครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยครับ ลองขยับมาข้างล่าง แล้วก็เข้าที่สามขีดมุมด้านขวานะครับ ไปช้าๆนะครับ เพื่อนทำตามได้เลยนะครับ สามขีดมุมด้านขวา แล้วเข้าไปที่การตั้งค่า การตั้งค่า และความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เข้าที่การตั้งค่าอีกครั้งนะครับ ครับ เลื่อนลงไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนไปหาคำว่าสื่อและผู้ติดต่อนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ กึ้งเข้าไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับ ให้เพื่อนๆมากดสวิตช์ตอนนี้มันปิดนะครับ อัปโหลดรูปภาพด้วยความละเอียดสูงนะครับ นี่เราก็เปิดโยกสวิตช์ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอความละเอียดสูงนะครับ คุณภาพจะได้คุณภาพและมาตรฐานนะครับ เราก็กดโยกอะไรนะครับ นี่นะครับ ให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราอัปโหลดรูปภาพ โหลดวิดีโอใน Facebook มันจะได้คมชัด ความละเอียดสูงนะครับ นะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งทุกอย่าง กดมั่วตัวไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้ครับ สวัสดีครับ